ทรงพระเจริญ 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 ในหลวง รักในหลวงนะคะ ในหลวง ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ รักพระองค์นะคะ เจ้าคุณพระ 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 ในหลวง ในหลวง เจ้าคุณพระ เจ้าคุณพระ ในหลวงพระราชินี ทรงพระเจริญค่ะ ทรงพระเจริญ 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 ทรงพระเจริญ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญเจ้าค่ะ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญเจ้าค่ะ ขอพระองค์ทรงพระเจริญเจ้าค่ะ
ทรงพระเจริญ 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 รักในหลวงนะคะ รักในหลวงนะคะ รักพระราชินีนะคะ รักพระราชินีนะคะ รักในหลวงนะคะ รักเจ้าคุณพระนะคะ รักพระองค์พานะคะ รักทุกพระองค์นะเจ้าค่ะ รักในหลวงนะคะ ขอให้พระองค์ทรงมีพระราชนามัยที่แข็งแรงนะคะ รักในหลวงนะคะ เจ้าคุณพระ โอ้ยพระองค์พาใกล้มากค่ะทุกคนค่ะ โอ้นี่แบบ พระองค์ทรงพระเมตตามากนะคะ ก็มีประชาชนนะคะ ที่อยากจะไปใกล้ชิดพระองค์นะคะ ทุกคนก็แบบว่าอยากจะให้พระองค์เซ็นกระดาษเซ็นพระนามาภิไธยนะคะ ทุกคนก็แบบว่าไปลุมกันหมดนะคะ ทุกคนไปลุมกันหมด พระราชินี พระราชินีรักนะคะ งามมากเลยค่ะ พระราชินี รักพระราชินีนะคะ รักในหลวงนะคะ รักในหลวงนะคะ ขอพระองค์ทรงพระเจริญนะคะ รักคุณพระนะคะ รักท่านเจ้าคุณนะคะ รักในหลวงนะคะ รักพระราชินีนะคะ รักพระองค์พานะคะ รักพระองค์พานะคะ รักทุกพระองค์นะเจ้าค่ะ ทรงพระเจริญนะคะ โอ้เป็นบุญเหลือเกิน เป็นบุญเหลือเกิน ในหลวงรักพระองค์นะค เจ้าคุณพระงามมากค่ะ เจ้าคุณพระงามมากค่ะ งามมากค่ะ ในหลวงพระองค์ค่ะ ในหลวงรักนะเจ้าค่ะ ในหลวง
รักท่านก็อย่าไปลุมท่านมาก
รักในหลวงนะคะ ขอพระองค์ทรงพระมีพระทัยที่แข็งแรงนะเจ้าค่ะ
รักท่านก็อย่าไปลุมท่านมากนะ
โอ้
ขอพระองค์ทรงพระเจริญท่านเจ้าค่ะ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญนะคะ รักพระองค์นะเจ้าค่ะ
รักท่านก็อย่าลุมท่านมาก
รักพระองค์นะคะ รักพระองค์นะคะ
เจริญค่ะ
รักพระองค์มากนะคะ
ปล่อยท่านไปทั้งบังเยอะท่านเหนื่อยอ่ะ
พระองค์ทรงพระหล่อมากเลยค่ะ พระองค์ทรงพระหล่อมากเลยค่ะ
ขอพระองค์
เท่มาก
นะเจ้าค่ะ
พระองค์ทรงพระหล่อมากเลยค่ะ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญนะคะ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญค่ะ แข็งแรงนะเพคะ
โอ๊ยตายแล้ว
เจ้าคุณพระเจ้าค่ะ เจ้าคุณพระงามมากเจ้าค่ะ ผ้าแพรวางามมากเจ้าค่ะ หนูเป็นคนกาฬสินธุ์เจ้าค่ะ หนูทำคลิปเจ้าคุณพระอยู่นะเจ้าค่ะ tookzaa ค่ะ YouTube กาญจนาวดี
เจริญ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
เจ้าคุณพระ หนูเป็นกำลังใจให้เจ้าคุณพระนะคะ FC ฝากความรักมานะเจ้าค่ะ บอกว่ามา รักพระองค์นะเจ้าค่ะ โอ้ย โอ้ย